และการหยุดชะงักของรัฐบาลก็ทำให้น่าจับตามองว่าการเจรจาสันติภาพในเมียนมาจะเดินไปในทิศทางไหนต่อนะครับถึงแม้ท่าทีของกองทัพยืนยันว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อแต่ดูเหมือนว่าองค์ประกอบในการเจรจาตอนนี้เหลือไม่ครบครับ พลเอกเจ้ายอดศึกรักษาการประธานคณะทำงานกระบวนการสันติภาพเมียนมาและประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานร่วมประชุมออนไลน์กับผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์สิบกลุ่มที่ลงนามข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศในวาระเร่งด่วนช่วงเช้าวันนี้ การประชุมจะเน้นไปที่กรอบการทำงานของกลุ่มนะครับหลังจากกองทัพเมียนมาเข้าควบคุมประเทศแต่กองทัพยังคงประกาศว่าจะเดินหน้าเจรจาสันติภาพกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่อไป เบื้องต้นทาง PPST เห็นว่าการยึดอำนาจขัดต่อแนวทางประชาธิปไตยและ NCA จะครบถ้วนได้จะต้องประกอบด้วย สี่ องค์กรคือกลุ่มชาติพันธุ์พรรคการเมืองรัฐบาลและกองทัพแต่ว่าสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานได้ประกาศจุดยืนหลังจากการยึดอำนาจที่ชัดเจนแล้วว่าจะเคียงข้างกับประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยแต่ถ้าหากกองทัพส่งตัวแทนเข้ามาพูดคุยเรื่องการเจรจาสันติภาพก็พร้อมที่จะพูดคุยด้วยเพื่อดูท่าทีของกองทัพว่าการเจรจาในแบบฉบับของกองทัพที่ขาดสององค์กรหลักจะเป็นไปในทิศทางไหนครับ
มันลด หมายถึงว่าการสันติภาพของเราเนี่ยมันถอยหลัง ประเทศพม่าตอนเนี้ย ประชาธิปไตยที่มันก้าวหน้าขึ้นมาระยะเก้าปีสิบปีตั้งแต่เต็งเสียงปืด เจรจาสันติภาพนะ เหมือนว่าถอยหลังสลายหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ สลายหมดแล้ว ถ้ากองทัพมายึดอำนาจเขาไม่แตกต้อง เอ็น ซี มันต้องเริ่มต้นคุยกันใหม่ เริ่มต้นคุยกันใหม่เนี่ยมันเริ่มต้นเฉพาะหยุดยิงอย่างเดียว การเมืองเนี่ยมันคุยเจรจาอะไรกันไม่ได้ เพราะมันอยู่ในช่วงอำนาจอ่าไม่ไม่มีอ่าอย่างนี้แหละครับ
พลเอกเจ้ายอดศึกยังบอกว่ารู้สึกกังวลต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า ในเมียนมาหลังจากการยึดอำนาจโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลซึ่งมีการแพร่ระบาดอยู่แล้วนะครับโดยที่ผ่านมากองทัพออกมาพูดเพียงว่าจะเร่งควบคุมการระบาดแต่ไม่ได้บอกว่าจะควบคุมแบบไหนส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ควบคุมของกลุ่มชาติพันธุ์นั้นไม่น่าห่วงเพราะว่าควบคุมได้ดีในระดับหนึ่งรวมไปถึงการตัดความช่วยเหลือจากต่างชาติหลังการยึดอำนาจที่จะตามมาอย่างต่อเนื่องครับ